How you like that?
อ่าเป็น
แค่คุณคลิกเข้ามาดู พี่มังจะแชร์ให้ดู ข้อมูลแท้ true
นี่นะครับกับ iOS 14 นะ ก็ต้องถือว่าเป็นเขาเรียกว่า major change เลยของ iOS นะ ซึ่งก็ทำให้ iOS Apple นะครับ มีความใกล้ชิด Android มากขึ้น เพราะส่วนใหญ่ฟีเจอร์นะครับ ก็มีหลายตัวที่ Android ทำได้นานแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าพอ Apple ทำมาคล้ายๆกันเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบนะ ผมจะพูดถึงฟีเจอร์หลักๆ ที่ผมชอบที่สุดที่หลายคนรู้แล้ว หรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือ tap back tap back แตะข้างหลัง สอง ทีหรือ สาม ทีเนี่ย เป็นฟีเจอร์ที่ผมแบบไล่ list มาเป็นชั่วโมง อันนี้ชอบมาก แต่ tap back ยังไง ให้ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับผมเองที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อ่ะ มันอยู่ที่ setting บางคนบอกว่า tap back สอง ที capture หน้าจอ ซึ่งผมบอก capture หน้าจอก็กดแบบนี้ง่ายกว่าไหมวะ ปึ๊ดสองข้างใช่ไหมกดอย่างนี้ง่ายกว่าแทนที่จะมา tap สองครั้ง หรือบางคนบอก tap back เนี่ยไว้ปิดหน้าจอ ผมก็บอกว่าปิดหน้าจอปุ่มอย่างนี้ง่ายกว่าไหมแต่ tap back ที่ผมรู้สึกใช้และได้ดีที่สุดนะครับ คือเปรียบเทียบให้ดูเวลาเราอยู่มือเดียว ในกรณีที่ผมมือไม่ว่างนะสมมติผมถือกล้องอยู่อ่ะเปรียบเทียบ เยอะๆอ่ะโทรศัพท์มาอ่ะถือของเยอะๆทำไงผม tap back สองที นี่ครับ control control center มา นี่ครับ control center มา ซึ่งก็ work เกือบทุกครั้งนะ ถ้าเรา tap แรงพอเราใส่เคสอยู่นะ ถ้าเรา tap แรงพอแป๊กแป๊กมันก็เหมาะเห็นไหมปกติ ถ้าเราจะดึง control center ลงมาเราทำไงฮะ อย่างเงี้ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะข้าต้องบอกว่าขอคุณเร่งเสียงหน่อยเว้ย แล้ว tap สามทีล่ะที่ผมดูว่าทำยังไงได้ดีที่สุด เมื่อก่อนเนี่ยผมสมัยต้องทำตั้งแต่ iPhone สี่ละ มันสามารถเซตได้ครับ เอานิ้ว สอง นิ้วเนี่ย เลื่อนจากข้างบนลงล่างนะแบบนี้นะ
No speakable content could be found on the
มันจะพูดให้นะครับ สมมุติถ้าเกิดผมอยู่ในไลน์
Houses Lunatics.
สิบสองนาฬิกาสิบนาทีดังมากครับตอนนี้สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนา
แล้วผมก็เลือกจุดแล้วผมก็เลือกไอ้มือเนี่ย มือนี่นะ แล้วก็เลือกเลยคอนเทนต์ไหน เหมือนมือไม่ว่างจริง เดี๋ยวจะได้เห็นถือของถือกล้องอยู่ ใครไลน์มาหา ไม่ไม่มีเวลาอ่านเว้ยอย่าเพิ่งตอนนี้ดิ
Houses Lunatics.
นะสมมติผมก็จึ๊บกดลูกมือนะ แล้วก็
พี่มันอยากได้เพลงแนวนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมแต่งทำนองให้แล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องเนื้อเพลงที่พี่อยากเล่านะครับ
ใครไลน์มาอีกวะ
Houses Lunatics.
ปึ๊บ
พี่มันขออนุญาตปรึกษาครับถ้าพี่สะดวกพี่มันมอบหมายงานผมได้นะครับผม standby ได้นะครับถ้าผมไม่ได้ทำอะไรจะเครียดเครียดยินดีกับยินดีทำจริงๆครับผม
ถือของอยู่ โอเคโอเค setting ขอโทษนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะ accessibility โชว์รูปคน ไปที่ touch ไปที่ล่างสุด back tap on นะฮะเพราะว่าแล้วผมก็เลือกนี่ครับ double tap control center triple tap speak screen นี่มันเลือกได้เยอะครับ นี่เห็นไหมมันเลือกได้เยอะ แต่ผมมาเลือกได้เยอะ ผมถึงบอกว่าเลือก double tap ที่ได้บอกตะกี้ control center คืออันนี้มาลงมา control center นี้เวลา double tap นะฮะ ดูนะ แตะหลังให้ดูนะหนึ่งสองโชว์อันนี้สามที
Double tap. Control center triple. T-
นี่เห็นไหมครับ นั่นแหละครับก็ฟีเจอร์ที่ผมชอบนะ อีกอันหนึ่งก็คือเวลาดู Picture in Picture เนี่ยก็ใน iPhone ทำได้ดีมากเลย ก็คือสมมติจะดู YouTube ใช่ไหมครับ ในแอปมันยังไม่ support ตอนนี้ก็ต้องไปดูใน Safari นะ login ใน Safari แล้วคุณก็กดเป็นเป็นภาพเล็กๆลงมานะครับ แล้วคราวนี้เล่นเกมไปไปด้วยก็มี Picture in Picture ได้ Facebook ก็ทำได้แบบนี้หมดเลย ต้องผ่าน Safari หรือพวก Chrome Google ไอ้ Firefox ต่างๆ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ฟีเจอร์ที่ผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้เพิ่งฮิตมากเลย สองสาม วันนี้นะ ก็คือว่าวิธีที่ใช้ shortcut เนี่ยมาตั้งเสียงต่างๆ เวลาเราเราชาร์จแบตกับเวลาเราถอดแบตนี่นะ นี่เราจะชาร์จให้ดูไม่ต้องไปชาร์จจริง เหมือนชาร์จแบบ power bank เนี่ย ผมใช้เสียงของ Siri นะครับ เป็นฝรั่ง
Charging.
อ่า แล้วเราถอดชาร์จมา
แบตเต็มแล้วค่ะพี่มัง รักนะคะ
<laughs>
รักนะคะ รักนะคะ
หรือผมตอนนี้ผมเซตนี่เลยฮะ เปิด airplane mode กด airplane mode นะ
Airplane mode activated.
นี่ airplane mode is activated นะครับ หรือจะกดพวก low power mode
How you like that?
อ่าเป็นเพลง Blackpink ได้ นี่มั่วๆไปนะครับเนี่ยฮะเราสามารถเซตได้หมดเลย เพลงคุณอัดเสียงไปก็ได้ วิธีแรกก็คือไป shortcut นะครับ นี่ไปที่ shortcut นะครับ แล้วคุณก็ต้องไปเซตที่ automation ล่างสุดล่างสุดเลย มันจะมีปุ่มเนี่ย อันล่างนี้นะครับปุ๊บ create personal automation นี่นะครับ หน้าสุดมันจะเริ่มที่หน้านี้ก่อน create personal automation นะครับ create personal automation แบบนี้นะปุ๊บ มาที่ล่างสุดเลยนะครับ มันจะเขียนนี่ charger battery level low power mode กด charger มาปุ๊บ เลือกแบตเต็มนี่ฮะ แบตเต็มทำยังไง แบตเต็มก็เป็นเสียง add action เข้าไป แล้วคุณก็พิมพ์ speak text ผมเลือก speak text นะครับ และ text จะพูดว่าอะไรได้หมด ภาษาไทยภาษาอังกฤษ I love you ต้องเลือกเป็นภาษาไทยก่อน แบตเต็มแล้วค่ะ
แบตเต็มแล้วคะ
โอ้กัญญากัญญาอ่านไม่ดีเลยกัญญาต้องใช้นาริสา enhance นะฮะ
แบตเต็มแล้วค่ะ
พูดเร็วขึ้นหน่อย
แบตเต็มแล้วค่ะ แบตเต็มแล้วค่ะ
หรือเราจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ charging เลือกเปลี่ยนภาษาเป็นอเมริกาก็ United States นะฮะ ปุ๊บ Aaron ผมจะชอบใช้ Siri Female เสียงมันจะดูโปรสุด
Charging. Charging.
พอเสร็จปุ๊บก็ไม่เป็นไรต้อง ask before running turn off เสมอ don't ask แล้วคราวนี้พอตึ๊บมันก็อยู่ในนี้ที่ผมทำไว้หลายอันละ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือว่าเนี่ย airplane mode แล้วก็ do not disturb แล้วก็มี low power mode แล้วก็ตอนแบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ผมใช้อยู่ หก อันเลย ตอนนี้อะถ้าดูหน้าจอ เพราะส่วนใหญ่ iPhone เนี่ยตอนเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์เรารู้นะแต่เล่นเกมอยู่มันชอบเตือนแล้วเราแบบชอบอาแบตหมด ผมเลยต้องอยากให้มีอะไรเตือนขึ้นมานะครับ ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย
Please charge your phone.
นี่ผมเซตเป็นภาษาอังกฤษไว้นะ แต่ที่ยากอ่ะอันนี้ที่เขาสอนกันแล้วนะที่อื่นอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาพูดเหมือนกัน เจ้าอื่นเขาก็สอนกันดีนะ สมมุติผมจัดเสียงอันหนึง ไปเจอเพื่อนคนหนึงให้ช่วยอัดเสียงให้หน่อย เรามาใช้ประยุกต์กันใช้ได้นะฮะ อย่างเช่นแบบ ผมจะให้ป้าไปโปรแกรมนี้นะครับ voice memo นะฮะ อ่า Voice memo นะ อัดใหม่เลย airplane mode on แล้วเว้ย ปิดโทรศัพท์ไปแล้ว อย่าเล่นโทรศัพท์ไปแล้วเข้าใจป่ะ โทรศัพท์มาเล่นทำไมเยอะแยะ ขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวทำอย่างนี้ปิด airplane mode ไป อันใหม่ดีขอน่ารักน่ารักดีกว่า เปิด airplane mode แล้วนะคะพี่มัง save to file files ปุ๊บ พอ save เข้าไปเนี่ย ตั้งชื่ออีกว่า airplane เซฟเข้าไป iCloud Drive ก่อน เราเซฟไฟล์ให้มันอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน Apple เนี่ยทำให้ง่ายกว่านี้ได้นะ แต่นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดตอนนี้นะฮะ ซึ่งโคตรปวดหัวเลย ถ้าคนไม่เคยเล่นพวกนี้มาจะแบบเป็นผู้ใหญ่เนี่ยทำตามลำบากมากนะครับ เป็นวัยรุ่นเนี่ยสบายมาก เดี๋ยวเราจะไปดึงไฟล์จาก iCloud Drive มานะ แล้วก็จะมา encode เอาไฟล์นั้นมา encode อ่ะไปที่ shortcut นะครับ ไปแอป shortcut มาหน้าแรกเลยเป็นแบบสีๆเป็นปื้นๆอย่างนี้นะฮะ แล้วมาที่ all shortcut กดบวก step แรกเนี่ยมันต้อง encode ไฟล์ไฟล์ก่อน add action นะครับ search คำว่า คือยังไม่ต้องเลือกไฟล์ ตอนนี้ยังไม่ต้องเลือกไฟล์ get file ก่อน กด get file โชะได้ขึ้นนี้มานะฮะ อันที่ สอง คือ encode หกสิบสี่ เราพิมพ์ หกสิบสี่ ก็ได้ ผมว่าง่ายๆ หกสิบสี่ มันจะเป็น base หกสิบสี่ encode พอกดไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็น step ที่ สอง นะฮะ นี่นะ อันที่ สาม ก็คือ copy to clipboard นี่ฮะ copy to clipboard อันที่ สาม พอไปปุ๊บ มันก็จะเป็น encode ตัวนี้ step แรกผ่านไปแล้วนะครับ เราได้เป็นคล้ายๆเป็นไอคอนขึ้นมาเขียนว่า encode นะฮะ พอคราวนี้เรากด encode โพะมันจะเข้าไปที่นั่นเลย ไปหาที่ iCloud Drive แต่แกที่เราเซฟเสียงไว้ตอนแรกเนี่ย ผมเซฟไว้เป็น airplane mode ใช่ไหมแต่แกผมกด airplane พวกมันจะเอา encode อันเนี้ยเอาเสียงที่อัดไว้ที่แกแปลงเป็นเป็น text เป็นตัวหนังสือ แล้วกดบวกเข้าอีกทีหนึ่งคราวนี้กดบวกขึ้นมาทำไงนะครับ กด text ขึ้นมาตรงนี้ไอ้ที่แกที่เรา encode เป็นเป็นตัวหนังสือแล้วเอาเอาเป็นตัวหนังสือแล้วกดตรงนี้ครับปุ๊บ paste มันจะเป็นภาษาแบบยุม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 เงี้ยภาษาแบบภาษาหุ่นยนต์อย่างเงี้ยนะครับ เยอะๆขึ้นมานะ อีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่งขั้นตอนนี้พลาดไม่ได้ text นะครับ แตะให้มัน paste แตะเนี้ย paste เข้ามา อีกทีหนึ่งครับ ก็กด หกสิบสี่ ก็ได้ง่ายๆ ไม่ต้องจำมาก หกสิบสี่ ก็คือ base มันคือ base หกสิบสี่ encode นะฮะคำว่า encode ตรงนี้ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น decode Apple มึงทำยากไปไหมโอเค กูจะเอาเสียงขึ้นมาแค่ยากไปไหมแล้วไม่ใช่แค่นั้น พอเสร็จ decode นะฮะ อันนี้สำคัญ และสุดท้ายนะครับก็คือ play sound play sound ฟัง
เปิด airplane mode แล้วนะคะพี่มัง
ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าขั้นตอนแรกเราทำไปปุ่มปุ่ม encode ขึ้นมาก่อน เพื่อจะเอาเสียงอะไรก็ตามเนี่ย และปุ่ม encode เนี่ยทำแล้วใช้ทีเดียวนะ คือผมรู้สึกว่าไม่ต้องทำอีกทำทีเดียวแล้ววันหลังมันได้หมด คุณต้องยอมเสียเวลาทำอันนี้ก่อนวันหลังคุณจะเอาเสียงอะไรมามา encode ไว้ แล้วมันก็จะ copy เป็น text file มาแปะอย่างนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาทำแบบเนี้ยมันเร็วกว่าให้พิมพ์ speak to จาก text เนี่ยสมมติเราพิมพ์แบบ I love you รักพี่มังอะไรพวกเนี้ยมันเวลาทุกครั้งที่มันจะ activate มันจะมี delay วิสองวิแต่ผมรู้สึกอันเนี้ยมันจะเร็วกว่ามากปุ๊บเสียงพุ่งมาเลยเวลาที่เราต้องการให้มันทำงานนะครับโอเค play sound พอทำเสร็จปุ๊บ test
เปิด airplane mode แล้วนะคะพี่มัง
next แล้วก็ set shortcut airplane เสียงผม โอเคปุ๊บเปลี่ยนตรงนี้ได้ไอคอนไอคอนสอดคล้องหน่อยไหม airplane เมื่อกี้ก็ได้ airplane mode นี่ แล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกครับ automation นะครับ เปิดเข้าไปปุ๊บ create personal automation ไปนี่แหละครับ airplane mode เพราะ Turn on มันจะเลือก turn on turn off ได้หมดนะครับ หรือทั้ง turn on หรือทั้ง turn on turn off ให้เสียงเดียวกัน หรือยังไงได้หมดแล้วแต่เลือก โอเค add action เข้าไป คราวนี้ run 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 นะฮะ action ของเราก็คือ run run shortcut airplane mode มั้งนี่เห็นไหมเพราะคราวนี้คราวนี้ต่อไปมันก็จะ run shortcut นี้นะครับ ดันโชผมเคยเซฟแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ คุณเซตหลาย ๆ อันได้ นี่เซตหลาย ๆ อันได้ แล้วคุณเนี่ยผม turn off นี่ก่อน enable this automation ผมก็ turn off ไป แล้วผมก็ไปเปิดอันนี้แทน แล้วคราวนี้ผมเปิด airplane mode ปุ๊บ เสียงต้องมา มึงจะมาไหมวะ เสียงไม่มาว่ะ อ๋อ ผมไปติดให้มันถาม ผมไปลืมติ๊กออกไอ้ตรง ask before running เนี่ย มันจะถามก่อน มันจะไม่ทำงานอัตโนมัติคราวนี้ผมโอเคเอาใหม่นะครับ ต่อไปทุกครั้งเนี่ยผมเปิด airplane mode นะ
เปิด airplane mode แล้วนะคะพี่มัง
คืออันเนี้ยตอนแรกผมเห็นวิธีเขาสอน tutorial เราก็ไม่คิดจะศึกษา เพราะมันไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบอยู่ดีทำเป็นไง แต่ผมรู้สึกว่าพอเราทำเป็นเนี่ย เราจะสามารถที่จะสนุกกับ iPhone ได้มากเลย ถ้าคุณจะเซตให้มากกว่านั้นอ่ะ คุณใช้อยู่ในโลกของ Apple หรือในโลกของยุคนี้แล้วนะครับ กี่โมงให้มันพูดคำว่าอะไร หรือก่อนนอนทำไง ตั้งนาฬิกาปลุกให้มันพูดเสียงอะไร เราอยู่ในรถเวลามันต่อ CarPlay ให้มันเตือนไหม CarPlay is connected ตอนเธอถึงบ้านเราทำด้วยนะตอนถึงบ้านมันจะพูดว่ายังไง ได้อีเมลจากใครยังไง หรือไม่ใช่ส่งไลน์เป็นเวลาไหนแล้วบอก message อะไรมา มันทำได้หมดเลย มันอยู่ที่แบบโห limit limitless มาก มันได้เยอะมาก แต่เราเริ่มจากการที่เรียนรู้จากง่ายๆก่อนวิธีชาร์จแบตถอดแบตอะไรพวกนี้ครับ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเจ๋งเนอะ Apple แกเกือบดีว่ะทำดีแล้วลูก แต่เกือบดีว่ะ Apple มึงทำยากไปไหมฮะกูจะเอาเสียงขึ้นมาแค่ยากไปไหม
แบตเต็มแล้วค่ะพี่มัง รักนะคะ
ซับไครบซับไครบ
Apple.
จะครองโลก
Apple.
จะครองโลก
Apple.
จะครองโลก